กลับมาช่วงนี้อยู่ด้วยกันต่อกับข่าวค่ำนะคะ ดูสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการนับคะแนนสำหรับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ แต่ดูเหมือนว่าทรัมป์จะออกมาตั้งข้อสังเกตถึงความไม่โปร่งใสในการนับคะแนนนะคะ โดยโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐได้ทวิตข่าวจากเว็บไซต์ข่าวนะคะแล้วก็รายงานบอกว่าเนี่ยระหว่างการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งนอกเขตที่ศูนย์ ที ซี เอฟ ในเมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกนนะคะ เจ้าหน้าที่นับคะแนนคนหนึ่งเขาเดินมาแล้วก็เอากระดาษแข็งสีขาวแผ่นใหญ่นะคะเอามาหลายแผ่นเลย มาปิดบริเวณกระจกของห้องที่กำลังนับบัตรเลือกตั้งกันอยู่ ก็เลยทำให้ผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นนะคะตามรายงานยังอ้างคำเปิดเผยของโปรดิวเซอร์ข่าวของ Fox News นะคะ นายแมตต์ฟินบอกว่าเจ้าหน้าที่เอากระดาษมาบังกระจกทำให้ผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ด้านนอก มองไม่เห็นข้างในห้องนับคะแนน เมื่อถามเจ้าหน้าที่ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นสาเหตุมันคืออะไร กลับไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะคะขณะที่รายงานข่าวระบุว่าโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังช่วงชิงคะแนนจากทุกรัฐ เพื่อให้ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกสมัย ยังคงใช้ทุกช่องทางรวมทั้ง Twitter และกระบวนการทางกฎหมายเพื่อกล่าวอ้างและฟ้องร้องว่าการนับคะแนนครั้งนี้มีความไม่โปร่งใสและฉ้อฉลเพื่อให้ประโยชน์แก่พรรคเดโมแครตค่ะ
และล่าสุดคะแนนตอนนี้นะคะโจไบเดนก็กำลังนำอยู่แล้วก็คาดว่าน่าจะคว้าชัยในศึกการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะเรื่องนี้ทำเอาเหล่าเว็บพนันออนไลน์เนี่ยกุมขมับเลยนะคะคุณนุ่นโดยเฉพาะเว็บพนันในประเทศออสเตรเลียเนี่ยแหละเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าโจไบเดนคว้าชัยจริงๆเนี่ยเขาอาจจะต้องเสียเงินถึงห้าร้อยสิบเอ็ดล้านบาทให้กับนักพนันด้วยค่ะนี่ต้องบอกว่าเป็นเว็บไซต์รับพนันในออสเตรเลียนะคะที่ชื่อว่า
ค่ะ
Sportbet ค่ะคือเขาเปิดเผยบอกว่าถ้าเกิดโจไบเดนเนี่ยชนะมาเขาจะต้องจ่ายเงินรวมแล้วยี่สิบสามล้านดอลลาร์ออสเตรเลียหรือว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยก็มากกว่าห้าร้อยสิบเอ็ดล้านบาทให้ผู้ที่พนันว่าไบเดนจะเป็นประธานาธิบดีคนใหม่แม้ว่าผลการนับคะแนนตอนนี้ยังไม่ได้ออกมาอย่างเป็นทางการแล้วก็ตามค่ะ
สลับอารมณ์พาไปดูหนุ่มฟิลิปปินส์กันหน่อยนะคะ คือเจอซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนี่ย แต่ว่าไม่ได้สะทกสะท้านเลยนะคะ ชิลสุดๆเลยนะคะ นอนดูทีวีดู Netflix นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คือน้ำเนี่ยเสมือนเป็นเหมือนองค์ประกอบหนึ่งในบ้านที่ไม่ได้ทำให้เขาสะทกสะท้านเลยนะคะนี่ก็เป็นภาพที่แชร์กันในโลกออนไลน์ฮือฮากันใหญ่เลยว่าแม้ว่าภายนอกสถานการณ์จะไม่เอื้ออำนวย
ค่ะ
แต่ยังคงหาความสำราญให้กับตัวเองนะคะนี่คือภาพของนายวิกเตอร์โจสทาเดียหนุ่มฟิลิปปินส์ที่กำลังนอนแช่น้ำอยู่ในบ้าน เออแต่น้ำเขาสะอาดนะคุณเมย์
ใช่ค่ะพัดเข้ามาแบบนี้แหละ
มันไม่ขุ่น เนี่ยนะคะ ก็นอนดู Netflix อยู่ในโทรทัศน์เนี่ยนะคะ งานนี้ก็บอกว่าต่อให้น้ำท่วมจนอยู่ในระดับครึ่งแข้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนเลยนะคะ เหมือนกับว่าในบ้านเนี่ยมีสระน้ำอยู่กลางบ้านนะคะ ชาวเน็ตก็พากันแชร์ภาพเหล่านี้จนกลายเป็นไวรัลนะคะ แต่มีไม่น้อยก็แสดงความกังวลว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดมันมีไฟรั่วขึ้นมาอาจจะไม่ปลอดภัยหรือไม่ถ้านอนทำแบบนี้ค่ะ
ส่วนที่เวียดนามนะคะต้องเจอกับพายุไต้ฝุ่นโมลาเบค่ะซึ่งล่าสุดก็มีรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วนะคะเบื้องต้นก็คือรายงานว่าอย่างน้อย สามสิบเก้า รายด้วยกันซึ่งเรื่องนี้คณะกรรมการกลางเพื่อการป้องกันและควบคุมภัยพิบัติทางธรรมชาติของเวียดนามเปิดเผยจำนวนผู้เสียชีวิตจากพายุไต้ฝุ่นโมลาเบที่พัดถล่มเมื่อไม่นานมานี้ตอนนี้ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเก้า รายแล้วนะคะส่วนยอดผู้สูญหายในภูมิภาคตอนกลางและเขตที่ราบสูงตอนกลางของประเทศอยู่ที่ สี่สิบสี่ รายด้วยกันซึ่งข้อมูลจากคณะกรรมการค่ะระบุว่าในช่วง สิบ เดือนแรกของปี สองพันยี่สิบ ภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นดินถล่มน้ำท่วมและพายุลูกเห็บส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือผู้สูญหายรวม สามร้อยสามสิบห้า รายค่ะและการสูญเสียทางเศรษฐกิจในเวียดนามก็มากกว่า ยี่สิบเอ็ด ล้านล้านดองเวียดนามด้วยหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราว สองจุดแปด หมื่นล้านบาทค่ะ
ค่ะ สลับไปดูกรณีแคนาดาบ้างนะคะ ไปพบเชื้อไข้หวัดในหมูมาติดสู่คนนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในพื้นที่ของรัฐอัลเบอร์ตาของแคนาดานั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขท้องถิ่นบอกว่า กรณีนี้เนี่ยตรวจพบที่รัฐแอลเบอร์ตาทางตะวันตกของแคนาดานะคะ และดูเหมือนจะเป็นเคสเดียว และยังไม่มีการระบุว่ามีความเสี่ยงต่อชาวแอลเบอร์ตานะคะ ซึ่งก็ถือเป็นไข้หวัดใหญ่กรณีแรกและกรณีเดียวเท่าที่มีการรายงานออกมา ผู้ป่วยรายนี้มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่อ่อนๆค่ะและได้รับการตรวจยืนยันเชื้อ โดยขณะนี้กำลังฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว และจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานว่ามีการแพร่กระจายของไวรัส ซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างตรวจสอบที่มาของไวรัส เพื่อยืนยันว่าไวรัสนี้จะไม่มีการแพร่กระจายค่ะ
วันนี้หมดเวลาสำหรับข่าวค่ำแล้วนะคะขอบคุณเครื่องสำอางจาก บี เอส ซี เสื้อผ้าจาก Arrow และ แอล ด้วยค่ะ